ดีจริงๆแต่ละตัวดีๆทั้งนั้นไอสัตว์ ดีๆทั้งนั้นแต่ละคนดีๆทั้งนั้น แล้วกูจะโดนใบอะไรวะเนี่ยคนดูไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ย ทบหนึ่งปะเนี่ยกู ส่งให้เขาดูดีกว่า ยังไม่ได้ตั้งค่ากลับเลยแต่น่าจะเข้าได้แหละมั้งครับคนดูมันเข้าได้มันเข้าได้แหละมันเข้าได้แหละสไปเดอร์ฟิล์มกับสไปเดอร์ฟ้านั่นมันเอาลงกลุ่มแล้วด้วย กูส่งให้เขาดูดีกว่า เสียงยังเบาเลยแป๊บนึงเพิ่มเสียงให้ เปลี่ยนเมาส์แป๊บคนดู
โจอี้พี่ พี่เราไปถ่ายทำรายการกันไหมพี่บอสเอาเอาพี่เพื่ออะไรอ่ะ ใช่พี่ตอนเนี้ย
เกาไม่อยู่อ่ะลุง
พี่ผมชอบน้องสาวพี่โอซีอ่ะ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
ครับ
พี่ผมชอบน้องสาวพี่โอซีอ่ะ
ทำอะไรกันอ่ะ
จะฟังเลยไหมเหตุการณ์อ่ะพี่สายฟ้า
เหตุการณ์
รถสายฟ้าโทรไปโทรไปเบอร์ศูนย์ห้าตัวก่อน
อ่ะฮะ
เขาโทรตามอ่ะ
นายกลงหัวมาฟึบสายฟ้าอยู่ไหน
มึงโทรไปมึงโทรไปบอกมีเฮียอะไร
ฮัลโหลครับ อ่ะอันนี้พี่เบลหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ผมสายฟ้านะครับพี่เห็นคนในแก๊งผมบอกให้โทรหาพี่อ่ะ
อ่าอยู่ไหนอะตอนเนี้ย
ตอนนี้ผมอยู่แลนน้ำตาลครับพี่
สอนอได้ไหม
ให้ไปหน้าสอนอใช่ไหมครับ
รอครับ
ได้ ให้
สักครู่
พี่ อ่าได้ครับพี่งั้นเดี๋ยวผมไปหาครับ ครับ สีรถสวยเลิกพูดเถอะ เออผมอยู่หน้าสอนอแล้วครับพี่ ผมผมอยู่หน้าสอนอแล้วครับพี่ได้ได้ยินไหมครับพี่
โอเคโอเค
โอเคครับ พี่เป้สวัสดีครับ
ครับ จำเรื่องวันนั้นได้อยู่ใช่ไหมเรื่องที่เราไปพูด
จำได้ครับพี่จำได้ครับ
คือ ในมุมมุมเราอะมันอาจจะดูแบบพูดเล่นพูดอะไรไม่ได้เราเราในตัวเราอะ เราไม่ได้คิดอะไรเราก็แค่พูดเล่นๆถูกไหม
ใช่ครับเอาฮาครับ
ใช่รู้เข้าใจเอาฮาแต่แบบ คืออันเนี้ยพี่จะเรียกมาพี่จะให้ใบเหลืองเตือนไว้หนึ่งใบ
ครับพี่
คือด้วยด้วยความหมายหรืออะไรก็ตามอะคนที่ได้รับฟังหรือ คนที่ถูกพูดถึงอะเขาเขาไม่โอเค
ครับ
อ่าแต่ว่าอันเนี้ยเขาเขาไม่ได้แจ้งนะ แต่พี่เป็นคนให้เองเพื่อเตือนว่า
จิมจิมฝากทำตรงนู้นก่อนได้ไหม
ไปพลาดพูด
ครับพี่
อย่างเงี้ย
ครับพี่
ไม่งั้นก็ยกเคสไปให้หมดลองถามเหมือนว่ายกเคสได้ไหม
ครับ
อ่าเตือนไว้เฉยๆไม่ได้มีผลอะไรกับแก๊งนู้นและแก๊งเรา เป็นของเซิร์ฟเวอร์อันเนี้ยเซิร์ฟเวอร์แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พยายามแบบ ก็เหมือนเตือนไว้อ่ะ เผื่อมันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีก
ครับพี่ได้ครับไม่มีปัญหาครับพี่ยอมเอ่อรับผิดครับ
โอเค
แต่ผมงงอย่างหนึ่งอ่ะพี่คืออันเนี้ยคือ story อ่ะมันมันจบไปแล้วอะครับผมเลยงงว่ามันคือใบมันมันตามย้อนหลังได้เหรอครับพี่มันระยะเวลากี่วันกี่เดือนนะครับ
ไม่ถึงใบใช่ไหม
ใช่ครับ
คือคือเตือนเตือนในฐานะแบบคำพูดที่เราพูดออกมาณวันนั้นนะคือตอนแรกกับพี่จะลงโทษหลายวันแล้วแหละแต่
ครับ
ต้องงานหมวยให้ยกเคสป่ะ
เรื่องอะไรอีกฝั่งหนึ่งอะเขากลัว เขากลัวว่าสมมติถ้าถ้าเกิดพี่ลงโทษไปแล้วอะเขาจะโดนซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาพี่เคลียร์ตรงนู้นก่อน
คือไอไอเรื่องซื้อเรื่องอ่ะพวกผมไม่ซื้ออยู่แล้วครับพี่แต่ว่า
อ่า
คือตอนพวกผมเล่นกับพวกเขาอ่ะคือเขาผิดกฎอ่า มันหลายอย่างอะครับ แต่ผมไม่อยากพูดอ่ะ เพราะว่าพวกผมก็เตือนเขาไปอย่างเดียวอะครับวันที่เล่นพวกผมก็เตือนไปอย่างเดียว ว่าพวกผมไม่แจ้ง
ถ้าผิดจริงบอกบอกก็ได้นะจริงมันมันก็ควรลงโทษอะ ทุกอย่างที่ผิดกฎอะไรก็ตามอะมันควรโดนลงโทษ
ไม่แต่คือผมทำสัญญากับสภาไว้ครับคือพวกผมไม่ไม่ไม่อยากเล่นแจ้งใบใครอะครับพวกผมก็เตือนไง
อ่าฮะ
ครับ แต่อันนั้นผมก็ยอมรับครับว่าว่าผมพูดจริง
อ่า
ๆ ครับ ถ้าเขาฝั่งเขาไม่โอเคก็พี่ก็ไอ้นี่เลยครับตามตามกฎเลยครับ
อืมพี่พี่ก็อยากให้เข้าใจไงว่าแบบประโยคนั้นอะแบบคนที่โดนพูดถึงอะ บางคนก็รับได้บางคนก็รับไม่ได้มันขึ้นอยู่กับคนด้วย
ครับพี่
บางบางคนเขาแบบละเอียดอ่อนอะไรในเรื่องอย่างนั้น บางคนเขาพูดอะไรเงี้ย ใช่
อย่าง
แค่จะเตือนไว้เฉย
คืออย่างนี้คือถ้าสมมุติว่าผมพูดเล่นกับแก๊งผมอย่างเงี้ยครับแล้วแล้วเขามาได้ยินอันนี้อันนี้ก็คือ
เอ่อถ้ามันอยู่ที่เจตนาว่าโดนโดนโดนใครใครโดนกระทำ
ครับ
อะไรเงี้ยถ้าเป็นเพื่อนที่แบบ เราคุยกันได้คุยเรื่องพวกนี้ได้มันก็ไม่ติดปัญหาอะไรเพราะว่ามันก็คุยกันหยอกล้อกันปกติ
ครับ
แต่นี้มันกลายเป็นบุคคลที่สามที่แบบไม่ใช่เพื่อนเราอะไรเงี้ย อ่า
ไม่แต่แต่ผมก็งงไงพี่เพราะว่าผมผมไม่ได้เจาะจงไงครับพี่ ใช่ผม
เข้าใจแต่ว่าแต่ว่าก็คือตอนนั้นเรามีเรื่องอีกแก๊งหนึ่งถูกไหม
ครับ
อ่าแล้วเราก็พูดไปว่าถ้าจบนี้แล้วผู้หญิงแก๊งคุณอะไรเงี้ยก็ เจาะจงไปทางแก๊งเขาอะก็หลายคนผู้หญิงอะไรเงี้ย
ครับพี่
อืมนั่นแหละ
โอเคครับพี่ก็
ก็ก็คือเท่าที่พี่คุยกับเขาฝั่งนู้นเขาก็แบบเขาก็ไม่ค่อยโอเคคำพูดเท่าไหร่เขาก็ fail fail เหมือนกันอะไรเงี้ย
ครับ
พี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแบบก็คือ เขาไม่ได้แจ้งเขาไม่อยากแจ้งด้วยซ้ำ แต่พวกพี่คุยกันแบบว่าแอดมิน dev หรืออะไรก็ตามหลังบ้าน คือเคสเนี่ยก็ต้องแบบ มีลงโทษไว้หน่อยจะได้ไม่เกิดขึ้นอีก
ครับพี่ได้ครับพี่
แบบเหมือนเหมือนเตือนสติเราอะแต่ว่าถ้าพูดตรงๆก็ มันมันไม่ได้ร้ายแรงอะไรขนาดนั้น พี่เข้าใจเจตนาที่เราพูดออกไป แต่ว่าสุดท้ายแล้วคนที่เขารับฟังหรือว่าเขาโดนกันพูดถึงอะไรเงี้ยเขาไม่โอเค เราก็แบบอืมเราก็อย่างน้อยเราก็ลงโทษ ให้เขาเห็นว่าแบบเราไม่ได้นิ่งนอนใจ
ครับพี่
นี้นะอะไรเงี้ย
โอเคครับพี่
โอเคเดี๋ยวพี่ให้สวิตตี้ประกาศให้
ก็ ครับโอเคครับตามนี้เลยครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับเราโดนรีได้ปกติใบนี้ไม่มีปัญหาอะไร
ครับเข้าใจครับพี่แต่แต่ผมก็ไม่ไม่อยากให้มันมีติดไงพี่ <laughs> ผมเล่นผมอยู่แฟมมาผมยังไม่ไม่เคยโดนใบเลยครับผมก็งงไง <laughs> ผมก็เลยถามพี่ดู
อืมเตือน
ใช่เพราะว่าผมพูดไปผมก็
เตือนอะไม่ไม่ไม่เชิงว่าเอาจริงมันก็ไม่มันก็ไม่อาจถึงขั้นโดนใบหรอกแต่ว่า ไม่รู้จะเตือนยังไงไงเข้าใจไหมเออ
ครับ
ครับผมโอเค
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ